สวัสดีครับ อันนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็น 5:30แล้วเพิ่งติดเครื่องมาหยดน้ำให้กับต้นไม้ ที่นครสวรรค์ มาหยดน้ำกับต้นไม้ก็ผมไม่ได้หยดไปเดือนปกติ15 วันจะหยดทีพอดีธุระเยอะ เพิ่งกลับจากอุบลเมื่อวันอาทิตย์ วันนี้งานต่อเนื่องสงสารต้นไม้ เขาก็เริ่มแย่แล้ว <laughs> ต้นที่งามก็มีต้นที่เริ่มใบ ตกก็มีนี่ต้นสักอายุไม่ถึงปีอายุประมาณ9 เดือน8 เดือน6 เดือน 6 เดือนครับต้นสักต้นนี้ ก็ มาดูหญ้าก็ขึ้นอยู่ประมาณพวกวัชพืชครับเถาวัลย์เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า ใช้ครีมตัดทีละต้นทีละต้นตัดยอดที่มันพันกับต้นไม้ตัวที่ไม่พันก็ปล่อยมันปล่อยเขาขึ้นไป นี่มาดูสายน้ำหยดครับนี่หยดปล่อยทิ้งไว้ ต้องเดินเช็คทุกสายครับเดินเช็คทุกสาย ว่ามันหยดถึงปลายไหมปลายสายนู่นอยู่ประมาณ100 เมตร100 เมตร100 เมตร อันนี้ว่าสายที่ไกลมันตรงปลายมันจะหยดไม่ค่อยถึงครับ แต่ต้นสักก็แถวนี้ก็ใช้ได้ครับต้นสักต้นนี้พวกแถวนี้โตอยู่ดินน่าจะมีคุณภาพ นี่มะฮอกกานี มะฮอกกานีไม่ค่อยนั่นเลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่สักก็โตหน่อย อันนี้ก็เดินเช็คสายอันนี้เพิ่งเริ่มต้นครับเพิ่งเริ่มต้นยังไม่ได้ยังไล่สายไม่ได้ ถึงเส้นเลยครับว่ามันจะไปถึงขนาดไหน ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผมงานเพิ่งเริ่มครับงานเพิ่งเริ่มยังเหลืออีกเยอะ สายมีอยู่ประมาณเกือบ30 เส้นต้องเดินไล่ทุกเส้นครับต้องเดินไล่ทุกเส้นว่าสายตัวไหนมันรั่วเพราะว่า ถ้ารั่วมากแรงดันน้ำก็จะไม่ถึงปลายสายมันจะได้แต่ต้นๆแล้วก็จะรั่วออกตรงที่ต้นไม้เป็นบางที่ไปต้นปลายๆก็จะไม่ถึง ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยเจอคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม